ก็ลุงเฮิมก็มามอบใส่มือนางแหล่เนาะเงินนี่ก็บ่แม่นเงินกีบนะพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินบาท
อืม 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 เงินบาทเป็นเงินบาทวะ
เงินบาท สองพัน บาทลุงเฮิมมามอบให้นางแหล่ อืม
เอาก็บ่จักแนวสิว่า
มอบสตินเซ็นใส่มือนางแหล่ว่ามอบให้นางแหล่ว่าเงินจำนวนนี้ให้เจ้าเป็นเงินกันซื้อน้ำมูกน้ำมันรถไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
ครับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดีกันตอนบ่ายสองโมงมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าพอดีบ่เสียงเข้ามาพี่แหละพี่น้องเนาะเข้ามาที่อนาเฮ็ดทานของป้าน้องธงกับลุงเราแล้วก็น้องธงก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแน่นอนพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าก็บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย อ่าทางทิศเฮาพี่น้องเนาะ ถูกโจรขโมยขึ้นบ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงจะมาพูดมาคุยกับน้องเบิ่ง แล้วกลับไปเบิ่งเพิ่มเติมอีกน้ำกันอีกรอบหนึงอ่าสำหรับทาง สาเหตุที่มาที่ไป หม่องที่ขโมยพี่น้องเนาะในบ้านนั่นแหละที่งัดที่ง่ายพี่น้องเอ้ย แต่ก็เพิ่มเติมมาบ่เสียงจะ อ่าหมู่บ้านสายบุญนี่มีอยู่สี่หลังคาพี่น้องเนาะ จะเอิ้นมาน้ำกันเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยพายุน้ำกันก็จะเอามาถามในความเป็นจริงพี่น้องเนาะ สาเหตุนี่เกิดมาสองเทื่อแล้วพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้น จะเอา ทีมงานหรือว่าอยู่ในกันนั่นแหละพี่น้องเนาะอยู่หมู่บ้านสายบุญ มาพูดมาคุยเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะเป็นจังใดคือเกิดขึ้นได้แบบนี้พี่น้องเนาะสาเหตุต้นปลายเป็นที่มาแบบใดมื้อนี้ก็ครึ้มผ้าครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้องเนาะ
แบบใดพี่น้องเนาะ
อ่าในช่วง สี่ห้าโมงแลงจะว่าสิ อ่าถล่มทลายลงอีกบ่จักลอกนี่พี่น้องเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินเรื่องนี้กับบ่ดีปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อ่าเกิดสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปถามทั้งทิศเฮา เพิ่นมาขอดทานบ่นี่เนาะทั้งทิศธงเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ดู
พื้นบ่พอนี่นะ
เนาะอ่ะสบายดีน้อง
โดยสบายดี
เป็นนี่ใดเนาะมาแต่เช้าคุณบ่นี่นะ
ก็เช้าเติบ
อืมมาขอทานบ่
ถ่านขวัดเบิดแต่โดนแล้วแต่มัน มาเผาไหม้บ่พอเลยแหละ
อืมใช้ไม้ไผชานเจ้านั่งนี่นะ
ก็ไหม้ไหม้น้องนี่แหละ
อ๋อของเจ้าเองบ่
โดย
ป้าเป็นเที่ยวบ่นี่เป็นเท่าไรนี่นะ
อันนี้สี่รถทั้งหมดนี่
สี่รถ
โดย
เที่ยวละเท่าไรเนาะ
เที่ยวแปดสิบ
เที่ยวละแปดแปดสิบพันบ่
โดยเพิ่นแกะมาให้เลยอันนี้แบบ
อืม ถือว่าแบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยอันนี้เนาะ
โดย
มีแต่เอาลงมือทำเผาต่อไป ในนี่นะสี่เที่ยวอันนี้เนาะ
โดย
อืม อืมก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ โดยโดยป้าโจ ไปบาดนี้มีแต่ว่าเพิ่มเติมมาเป็นนี่ใดคือว่าคนขึ้นเฮือนขึ้นซาน รอบที่สองเลย สาเหตุมันเป็นนี่ใดเนาะ
ก็มื้อนะผัดอัน เราผัดไปอันพู้นเดะงานอันนั้นเดะ
อ๋อเมื่อบุญบ้านอ้ายพุ่นบ่
โดย
เมื่อนั้นมันฟ้าฝนตกกระหน่ำเมื่อนั้นเนาะ
มี โดย ก็ปะให้น้องเพิ่นอยู่
อืมกับน้องผู้บงอยู่แม่นบ่
โดย แล้วก็เพิ่นงัดทางหลัง บ้าน
ทางหลังบ้าน
โดย
เป็นคู่มืออุปกรณ์ที่ อ่าหลักฐานนี่ยังอยู่อยู่บ่
โดยก็แบบมันงัดน่ะ แบบอยู่เรือนของตัวเองเลยแหละ แบบมันงัดของตัวเองเลยอยู่ในหั้นเลย
อื ม โดยโดย อ่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่อ้ายกับเบิ่งได้ครับไปชมทั้งช่องของทางลุง เนาะมาเมื่อนี้ก็จะมา พูดคุยนำกันเบิ่งอีกรอบหนึงที่มาที่ไป เนาะ
มันหลายเทื่อแล้ว
โดยกับลุงพี่น้องเอ่ยมานำกันเมื่อนี้กัน
โดยสบายดีพี่น้องโดย
เนาะ
มันหลายเทื่อแล้วบ่เชียงไงต้อง ให้บ่เชียงนะเจ้ายังว่าเจ้าอ่า อันนี้แน่เอิ้นเพิ่นมาถามเบิ่งแต่ละครอบแต่ละครัวว่า
โดย
มันย้านมันเกิดเหตุบ่เฮือนที่ทงเฮือนหลายๆเฮือนต่อไปหั้นนะ
แม่นเพราะว่าหนึ่งมานี่ครั้งที่สองครั้งที่สองนี่คือว่าเขายังฮู้ว่า คนนอกหรือคนใน
แม่น
เอาตัวนี้แหละ
ลุงก็อยากรู้แม่น อยากรู้ว่าคนนอกคนใน
สาเหตุต้นปลาย
อยากรู้ สาเหตุมันนั่นแหละว่าง่าย
สาเหตุ เนาะ
โดย
อันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยว จะให้ทั้งทิศไปเบิ่ง เหตุการณ์น้ำกันเนาะที่พุ่นแหละอยู่บ้านพุ่นแหละ
โดยไป แม่นอยู่เฮือน
อยู่เฮือนซะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเพียงเนาะก่อนจะไปหาไปชมบ่เสียง
โดย
ให้เบิ่งน้ำกันด้วยความโปร่งใส
โดย
แล้วก็บ่ให้อ่าที่ชมเนาะให้ที่มองให้วิจารณญาณในเบิ่งน้ำกัน
โดย
บ่เชียงมีหน้าที่ท้ายทำแล้วก็ให้คำแนะนำเบิ่งแต่ว่าขึ้นอยู่กับ
แม่น
เอฟ ซี พี่น้อง
สิ
เบิ่งน้ำกันว่าแต่ละคนบ่เชียงจะเอิ้นมาน้ำกันเบิด
โดยโดย โดย
และให้เบิ่งน้ำกันว่า ไผที่เป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าง่ายว่าไผไผว่าง่ายว่า อ่า เพิ่นสิเว้ากันแบบใด
แม่นเพิ่นสิเว้ากันแบบใด
โดย
ที่มาที่ไปบุคลิกในการคำเว้าคำจา
โดย
เอาง่ายๆให้ภาพบรรยาย
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหรือว่า
เนาะ
อันนี้อยู่ในบ่เสียงเพิ่นว่าให้เอิ้นมาอยู่ได้แต่ลุงหันบ่กล้าว่าเพราะว่าเสียงไหนจะคือกว่า
เข้าไปรอบนี้ เพราะว่ารอบที่สองแล้วตอนที่แรกรอบแรกคือว่าบ่มีปัญหารอบนี้หนักสุดนะเพราะว่าตามที่ผู้แจ้งเบิ่งนี่
โดย เพิ่นงัด
จนได้งัดเลย
ถ้ามันมีแหละมันจะมีอีก
แม่น
มันจะเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่อยากให้มันมีแบบนั้น
โดย
เพราะว่าเฮาสร้างบ้านเรือนซานให้อยู่นำกัน
โดย
ให้อยู่แบบ มีความสงบอยู่แบบสามัคคีกัน
แต่แต่อยากจะถามความรู้สึกของทิศนี่ทิศคิดว่าคนในวงในหมู่บ้านน่ะบ่ความรู้สึกน่ะ
เนาะ
คิดว่าก็วงเวียนเท่านั้นแหละ คันรู้เบิดทุกอย่างเนาะ
โดย
อยู่ อยู่ดีดีบัดรู้ได้จั่งใดว่าน้องแหล่เพิ่นได้เงินแล้ว ไปไว้อยู่ในห้องนั้น
เพิ่นเบิ่งในคลิปลุง
สาเหตุคือฮู้งาเงินที่เสีย สองพัน นี่เป็นเงินของน้องผู้บงแม่นบ่
โดย
แล้วก็ฮู้อีกว่าไว้ใส่จุดมุมใด
โดย เพราะว่าห้องที่ทงมีกุญแจล็อก
โอ
มีกุญแจล็อกแต่ว่า
ต้องไป
้
งัดทางหลังบ้าน
ต้องไปเบิ่งในสถานการณ์หน้างานได้ว่าเชียงไง
โดยภาษาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เว้ากันหลายไปเบิ่งน้ำกัน
โดย
แล้วก็ใช้วิจารณญาณน้ำกันพี่น้องบ่ใช่มีหน้าที่ถ่ายทำอัปเดต
โดย สังเกตเบิ่งนำกัน
สังเกตเบิ่งน้ำกันเอาในความเป็นจริงน้ำกันที่มาที่ไป
โดย เฮาก็เอิ้นเพิ่นมาถามเบิ่งก่อน
เนาะ โดยถามเบิ่ง
ถามเบิดทุกคนนั่นแหละเพื่อความสบายใจ
ถามเบิ่งเบิดทุกคนเพื่อความสบายใจเฮาอยู่น้ำกัน
เนาะเนาะติดเนาะ เฮาก็บ่ได้กล่าวหาไผตอนนี้น่ะ
แม่นบ่ได้กล่าวหาบ่ได้หยังหรอกคือว่าอยาก เปิดดูความโปร่งใสเอาให้สุดสามื้อนี้
โดย
เบิ่งน้ำกัน
โดย
เนาะ
เพราะว่าผู้บางคนน่ะเพิ่นมีคอมเมนต์มาหลายคนนะว่าเสียงเพิ่นว่ายันทิดธงกับน้องน้องภูวงนี่แต่งเรื่อง เพิ่นว่ายันแต่งเรื่องว่าเฮ็ดเงินเฮียเสียหายสินะลุงบัด มันมันมัน
อ๋อ
มันคนเฮานี่คันมันเหตุการณ์บ่เกิดไผสิอยากแต่งหั้นนะว่าง่ายๆนะ เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจ
ก็ ก็สิแต่งไปเฮ็ดหยังเนาะก็น้องก็เมื่องานบุญนั่นพู้น
แม่นที่ธงน่ะเพิ่นนอนเฮือนลุงพุ่นมื้อนั้นน่ะ แต่เพิ่นเพิ่นย้านว่า อ่าสองเทื่อแล้วมันเหตุการณ์มันมันคือเกิดขึ้นซ้ำเรื่อยแท้เพิ่นว่าหั้นนะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้คือความจริงเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นนี่คันแต่งเรื่องให้น้องผู้วงเราบ่ให้ดอกเราโทรหาที่ตรงแล้วก็ให้มื้อแต่ว่าที่นี่เราลุงมาแล้วเราก็ให้เมื่อวานนี่น่ะเราเสียใจแล้วว่าเงินที่เพิ่นขโมยไปมันหลายกว่าเงินที่เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดือนหนึงอีกนะ
เดือนหนึ่งเดือนเท่าไหร่นะเราเห็นเดือนละเจ็ดแสนกีบ
เจ็ดแสนแล้วว่ะ
เดือนหนึ่งเจ็ดแสน
โดย
เนาะอันนี้เงินผู้ใหญ่เพิ่นให้แบบน้ำพักน้ำแรงมามอบให้
โดย
อ่าไว้ให้ใช้จ่ายส่วนตัวเนาะ
แม่นค่าน้ำมัน
อืมค่าหวังนอกเพิ่นอาจจะเก็บไว้ ใช้ในส่วนตัวเนาะความฝันแต่ว่าเกิดมามาเสียมาหาแบบนี้ก็
โดย
ก็อยากนักอยู่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไปเนาะบ่เว้ากันหลายบัดนี้
โดย
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละ
โดย
หมู่บ้านสายบุญเนาะมีไผแน่
โดย
เบอร์เชียงเจริญมาน้ำกันเบิดเลย
โดย
เนาะอยู่น้ำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตอนบ่ายสองโมงไปพี่น้องเนาะเดินทางไปน้ำกัน ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ นี่แหละกุญแจก็มี นั่นล็อกอยู่เนาะ อืมไปบ้านนี้ไปเบิ่ง อันนี้น้ำกันพี่น้องเอ้ย พอดีอันนาน้องผู้บงนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฉพาะมื้อนี้ที่
โดยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกเนาะแต่ว่าผู้เห็นเหตุการณ์นี่คืออันนาทั้งน้องผู้บง
โดย
อืม
เด้หอยงัดนี่
เฮาหม่องเก่าอีกเด้นี่เนาะ
โดย
ก่อนหน้าก็มองนี่แม่นบ่เนาะ
ก็มุงนี่ แบบเพิ่นหาก็มางัดตอนนั้น เงินน้องแลเสียนี่แหละ
โอ้ ใช่มันแงะออกมาเบิ่งอยู่หามันเป็นได้นี่นะเป็นกรเป็นหยังมันบิดมันเบี้ยวอยู่บ่
อันนี้มันงัดมันก็แบบงัดออกมาแบบอันนั้นเลยมันก็บ่ได้บิดแต่มันเพราะว่ามัน ตื้นนะนะก่อนนะมันตื้น
ก่อนตื้น
โดย
งัดแล้วแม่นรุดออกเลย
โดย
อ๋ออันนี้บ่หอยอันเพิ่นเหยียบมัน
โดย
ลำเป็นจุดเป็นจุดอยู่อันนี้เนาะ
ก็บ่ได้เห็นเอาได้แบบตัวเขาขโมยจริงๆเลยแหละเพราะว่ามื้อนั้นก็ไปงานอันนั้นเด้ทางน้องนะ
ดูบัดนี้อัน เงินในผู้เสียน่ะเป็นเงินของน้องเจ้า
โดย
เนาะ
โดย
เงินน้องเจ้ามาไว้ในห้องเจ้า
โดย
และน้องผู้บงนอนห้องเรา
เพิ่นนอนอยู่อันหม้องทางหน้าเลยแหละ
นอนอยู่โซนข้างหน้า
โดย
อยู่ทางระเบียงนอกพุ่นเนาะ
โดย
อ๋อบัดนี้อัน เอาคุดเอาจักโมง น้องเพิ่นฮู้
อันนี้ก็ บ่ฮู้เลยมีแต่เพิ่นตื่นเช้ามาว่าสิไปแตกเงินแล้วก็ไขมาบ่เห็นเงินเพิ่น
แต่ว่าอันไอ้ตื่นมานี่เห็นประตูนี่ไขเลยมันบ่
โดย
ไขปลางางออกเลย
แบบไขแบบไขออกแบบกว้างเลยแหละแต่ว่าเขาก็อัดไว้น้อยหนึ่งแบบ อันนั้นนะ
อืม โดยโดยอ่ะคันน้องผู้บงอยู่ก็สิถามน้องเพิ่นอีกรอบนึงแต่ว่า เอาสุดๆเลยก็ ทั้งน้องเจ้าอาจจะเล่าให้ครบเบิดแล้วเนาะ
โดยก็เราเบิดแล้ว
อืม เสียแต่เงินอย่างเดียวบ่
เสียแต่เงินอย่างเดียว มีแต่เงิน สองพัน เพิ่นนั่นแหละเสีย
สองพันบาท
โดย
อืม
ทางน้องเพิ่นบ่ได้อยู่ในมื้อนะ
โดยใช้อันโตงัดโตหยังเพิ่นมีอยู่บ่
ก็ ไว้ในในเรือนนั่นแหละ
เอามาเบิ่งอยู่เนาะ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย มันอ้าได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ เอาเด็กน้อยๆสิก็งัดก็ยังออกแล้วนี่เนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะ
เล็บมันใหญ่ๆนี่มันก็งัดออกแล้ว
อ๋อ โดยโดยป้าอันนี้บ่
โดย
อันนี้บ่เล็กงัดนะ
โดย
โอ้โตพี่น้องเอ้ย สิให้ใหญ่ซำใดก็บ่อยู่แล้วอันนี้เนาะ
โดย
อ่าแล้วเล็กงัดนี่นี่มาแต่ใช้อันนี้นะ
ก็อยู่ในเรือนนี่แหละ
แต่ก่อนนี่มันอยู่ข้างนอกบ่
โดยเอา หยัดไว้อยู่ในอันอันนั้นแหละ
อ๋อเล็กงัดนี่เป็นของเจ้าบ่คือของไผนี่นะ
ก็บ่ฮู้คือกันเห็นมันโขลกเขลอยู่นี่ก็เลยเก็บไว้ในหั้น ก็จักเป็นของไผอะไรก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าบ่แม่นของเจ้า
โดย
อ๋อ
แต่มันเห็นหลายมื้อแล้วแต่ด้นเลยมันก็กว่าเดือนแล้วบ่ เห็นมันอยู่แถวนี้ก็เลยเก็บไว้อยู่ในอันอันนั้นแหละตู้อันนั้นแหละ
บ่ได้แม่นของช่างของหยังเพิ่นลืมบ่
ก็บ่ฮู้คือกัน
หรือว่าของอันนี้ เอาง่ายๆซะเอาของบ่แม่นของเจ้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันตัวนี้ได้พี่น้องว่าเป็นของไผบ่ได้แม่นของป้าของลุงเจ้าบ่
บ่แม่น
เด็กงัดนี่เนาะ
โดย
เอาเอาไปเก็บก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเก็บเหล็กแสลงไว้ก่อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อืม ดูหน้าต่างนี่ถ้ามีใช้ อ่าก่อนเล็กพวกอย่างนะพี่น้องสารเล็กสัญญาณก็สิปลอดภัยอีกนิดนึงเนาะ อืมแต่ว่าก็คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าคนสิรักสิกิเล็ม เฮ็ดนี่ได้ก็บ่อยู่ดอกเนาะ ไปบาดนี้ก็ ไปเอิ้นมาพี่น้องเอ้ยมีไผแน่เนาะมาพูดมาคุยเบิ่งน้ำกัน อ่าอยู่น้ำกันต้องสามัคคี ผู้หนึ่งไป ผู้หนึ่งอยู่ก็ต้องเบิ่งเฮือนให้กันเนาะอันนี้ผู้หนึ่งเฮียผู้หนึ่งหายก็ บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะฉะนั้นนะความสามัคคีนี่ต้องฮักแพงเบิ่งกันตลอดต้องเบิ่งแย่งกัน ไปเดี๋ยวไปเฮือนอันดาทางอ้ายสมบัติก็ได้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยไป
เดี๋ยวไปถือเอาเกิบกัน
ไปโอเคพี่น้องเนาะตอนที่แรกว่าจะไปเฮือนอ้ายสมบัติอ่ามาพูดมาคุยกันอยู่เฮือนทางติดธงนี่แหละพี่น้องเนาะ ปอโธเนาะ เห็นบ้านเฮือนใหม่เนาะเป็นนี่ใดเนาะ
โดย
ฝันดีอยู่บ่อ้าย
ก็นอนหลับฝันดีก็นอนหลับฝันดีอยู่
อันนี้อยู่
ฝันดีอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยสบายดีอ่ะ
อ่าทางเอกษาพี่น้องเนาะ โอ้ทางอันเรื่อยเพิ่นกลับบ้านเพิ่นดอกบ่
กลับ
กลับ
โอ
แล้ว
แล้วผู้ค้นล่มกับลุงเหิมดีๆอัน
ยเนาะ
<laughs> กลับแล้วเพิ่นกลับมื้อเช้านี้
อืม
กลับมาเช้านี่
กลับบ้านโอ้กลับมื้อเช้านี้โอ้มี
โดยเพิ่น
โดย
ไม้นี้นี่เนาะ
โดย
อืม
โดยเพิ่นเมื่อก็ ขึ้นรถก็ประมาณโมง
โดยโดยอาเมตุพี่น้องเนาะ
หกโมงปลาย
อ่าก็มีแต่นี่แหละสามสี่หลังคานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาพูดมาคุยกันมื้อนี้ เนาะทางอีหล่าบ่ได้อยู่บ่แม่ตุ
บ่ ลาบ่อยู่มืออันมือเงินเสียก็เออมือนั้นก็ตอนดึกดึกเขาจังมาฮอด <laughs> ดึกจังมาฮอดสิไปพุ่นเด้มือบ้านพุ่น
โอ้ โอ้
แต่ว่าอันช่วงอันเงินนางแลเสียอันให้นางแลเล่าอันนางนาตี้น่ะไปเอิ้นเอาคอยว่า
เด้ อืม
เอ้ยเอ้ยว่าเงินนางแลเสียเอาคือว่าเสียอันคือมาเป็นแบบนี้ว่า
อืมเดี๋ยวอันมานั่งพี่ก็ได้มานั่งพี่ก็ได้เนาะยันมายืนนั่น โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเกิดขึ้นถือว่า
เยอะคนเงิน
อ่ารอบที่สองแล้วเนาะสำหรับทางเฮือนน้องธงพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเพราะฉะนั้นก็อยากพูดคุยกันแน่จัก อ่าเล็กจักน้อยเนาะ
โดย
เพราะว่าเราอยู่น้ำกันเราต้องเบิ่งแย่งช่วยกันนะ
แม่นมีความสามัคคีต่อกันนะเนาะ
โดยสบายดี
โดยทั้งแม่น้องโชคพี่น้องเนาะ อ่าโด โดยโดย
นี่ไปแดกนี่นะ
ฮะ น่าจะ
เราไปกินตำ
เบิดซำนี้เนาะ
โดย
ใช้ทางอันน้องโชคได้ฮะ
เฮีย
น้องโซไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่
น้องโซไปโรงเรียน
อืม เดี๋ยวโดยอันน่ะ เกิดขึ้นที่งัดประตูเงินเสียมื้อนั้นนั่นมื้อใดนะเมื่อวานนี่บ่
บ่มือ
มื้อซื้อนั่นบ่เนาะ
แล้วขึ้นเฮือนเอื้อย
น้อง แน่น้องธงไปพุ่น
อืมมื้อนั้นบ่มื้อฝนตกแห้งอ่ะเนาะ
แม่
มื้อบุญอัน มื้อบุญงานอันเฮือนบ่บ่ยาวแหละ
อืม
โอ้น่าจะเป็นวันน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสอง
เฮ็ดอันนี้อันแบบแล้วตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเราก็ไปพุ่นเลย
เออแล้วผูกแขนนั่นเด้ตอนแรกก็ไป
เอาง่ายใช้มือเสียเงินมือขึ้นเฮือนเนาะ
แม่น
มีขึ้นเฮือนแต่ว่าเกิดตอนตอนค่ำคืน
มือขึ้นเฮือนแต่มัน
บัดนี้เงินเสียหั้นน่ะเงินสิเสียประมาณจักโมง
ตอนน้องธงไปหันเอานางแหล่เว้าทุกพังอันนี้หันตอนน้องธงไปหันเงินหัน
เงินน่ะ อ่า อัน
นางแหล่เอาเขา
หั้นบ่จักคำสิว่าเรา
อืม ก็คือกัน
ก็เงินก็ลุงเฮิมก็มามอบใส่มือนางแหล่เนาะเงินนี่ก็บ่แม่นเงินกีบนะพ่อแม่พี่น้องเป็น
อืม อืม อืม
เงินบาท
เงินบาท
เป็นเงินบาทวะ
เงินบาท สองพัน บาทลุงเฮิมมามอบให้นางแหล่อืม
เอาก็บ่จักแนวสิว่า
มอบสตีนเซ็นใส่มือนางแหล่ว่ามอบให้นางแหล่ว่าเงินจำนวนนี้ให้เจ้าเป็นเงินกันซื้อน้ำมูกน้ำมันรถไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อหั้นนะลุงเฮิมเลาก็เว้าแนวนี้
นี่ไปได้ออกเอง
มันเหลือจากที่ว่าเพิ่นซื้อดินให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อดินให้หั้นนะลุงเฮิมเลาเว้าตาตาอ้ายเห็นในคลิปออกคลิป
เจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์อันที่เพิ่นเว้ามื้อนั้นบ่
บ่บ่ได้อยู่เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกันนะเพราะว่า
แต่อ้ายน่ะไล่เบิ่งในคลิปแม่นบ่
ลุงเฮิม โดยอ้ายเบิ่งในคลิปหั้นนะ
อ๋อ แล้วบัดนี้คนที่ฮู้เอาเงินที่มาที่ไปเนาะ
โดย โดย
เฮาสิเว้า
ข้อยก็ไม่เท่าปัด
โดยโดย
อ่า
ข้อยเห็นน่ะสาเหตุว่าเห็นแฉลงแต่เก่าเฮือนน้องธงบ่เห็นบ่บ่มีแฉลง
เล็กแสลง
เล็กแฉลงหันงัดนะ
อ๋ออันกินี่บ่
แม่น
แม่น
อ๋ออันเล็กแสลงนั่นเอาความเป็นจริงของไผ
จักข้อยก็บ่ฮู้
เล็กแสลงหันของน้องธงเอง
อืมถึงแล้วของสา
แม่นบ่
แม่นของน้องธงเอง
แก้ว ของ
อยู่
เพราะว่าเห็น
ทงเอง
ไสเหล็ก
อยู่
แสดงตัวหน่อยค่ะเพราะตะกี้เห็นชัดอยู่นี่
แสลงบ่นี้เอาออกมาเหล็กแสลงนี่เอาออกมา
เออตันอยู่นี่แสลงหัน
แสดง แล้วแมนแต่โดนแล้วแสดงเงินห้อง
แต่เขาไปสองคนเฮาเนาะ
แมนแสดง
แม่น
ไปเห็นอยู่หลังบ้าน
ไปเห็นไปเห็นอยู่หลังบ้านนะบ่อนโตเคยเอา
แต่งัดหรือบ่งัดเฮาก็บ่จักคือกันหักแสลงหันโคลอยู่
แสลงเนี่ยโคโลอยู่อันนะบ่อนมงอันที่ว่ามงเพิ่นบื้นขึ้นไปเอานั่นจนจนจนเห็นแต่ห้อยตีนไปก็บ่เชื่อไปแม่เฒ่า
เออ ไว้เพิ่นเบิ่งแล้วจักหน่อยก่อน
นั่นมันบ่เชื่อนี่เฮาก็
แสลงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แสลงอยู่ไสนี่นะ
เหล็กแสลงเอาไว้ใช้เหล็กแสลง
เอาไว้ในห้องแหละ
เออไว้ห้องแล้วยันยันอีกยันก็จะมาลักอีก
อืม
แต่แต่เล็กแสดงนี่บ่แม่นของน้องธงแต่ว่าสาเหตุคือเล็กแสดงนี่ถิ่มอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
แม่น
แต่บ่ฮู้ว่าของไผ
แต่ว่าแต่ว่าบ่เป็นของบ่ได้เป็นของไผบ่จักข้อยยังบ่ฮู้
อ่า
บ่รู้ว่าเป็นของไผ
แต่ว่า
เอ้าแล้วจังว่าบ่แม่นของเจ้าอยู่ในเฮือนเจ้าตะโดนข่อยข่อยมานี่ข่อยก็ยังเห็นเหล็กแสลงเหมือนเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่
เฮาเฮาก็อันเบิ่งอยู่ว่าอันมันก็อยู่ในเรือนเฮานี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นของไผ
แต่บ่ฮู้ว่าแต่แต่สั่งอาม่าพุ่นแหละเบิ่งว่าสิแต่สั่งมาเฮ็ดเฮือนพุ่นเบิ่งแสลงค่ะ
เออ เออ นั่นเบิ่งธงเนาะ
เออเห็นอยู่ตลอดแสลงกันฮะ
สิแม่นแล้วคันเว้าสรุปแล้วสิแม่นตั้งแต่ของช่างแก้วพู้นล่ะ
แม่
เป็นของสังแก้วบ่จักของไผ
เพราะว่าแสลงเฮ็ดเฮือนพุ่นแสลง
บ่บ่แม่นดอกของสร้างไปบ่แม่นดอก
บ่แม่นหาก็มาเห็นประมาณสองสามเดือนมานี่นะ
เออ แน่
เด้อก็แต่พุ่นละสั่งเนี่ยเพิ่นเอามาเฮ็ดเฮือนอย่างเลยเอามาของเราบ่บ้านก็มีเนาะ
สร้างนี่บ่แม่นดอกของสร้างของไผของมันนี่ผู้สร้างนี่เพิ่นต้องเอามือเบิดอยู่แล้ว
และ เออ ยันบ่
แม่น
โดยโดย
เพราะฉะนั้นเพิ่นบ่เก็บไว้หรอก
จักมันแสลงมาเพิ่นว่าเฮ็ดแต่สองสามเดือนอะไรค่ะ
โดย
แสลงอยู่นี่
โดย
แสลงงัดนะ
เออก็เรามาอยู่ก่อนหมู่ซองก็มานํหลัง
แม่น
เฮาก็หาก็มาเห็นอันสแลงนี่นะเห็นโคโลเคเลเฮาก็ยัดเก็บไว้ในนี่แหละ
อ้าว แต่ผ่านมากะแต่ผ่านมานั่นเจ้าก็คือบ่ได้มีแสลง
เฮาก็บ่ได้มีสแลงนะจักมันมาแต่ไสจังวะ
อันนี้ อันนั้นแหละเจ้าว่า
เราสบายไปสองเดือนแหละ
แล้วคิดๆแล้วก็ดีแม่เฒ่าแม่ตู้หั้นอยู่เรือนพ่อตู้ก็อยู่เรือน แต่ละมื้อหั้นนะ บ่ได้เคยว่าเห็นผู้ใดมาปิมินมีนั่นน่ะบ่แม่นว่าเว้าว่าอันนั้นดอกบ่แม่นใส่ร้ายดอกเห็นน้องน้องน้องธงแม่นบ่แล้วก็น้องโชคน้องลิสามคน
คือว่าแหล้วเนาะน้องผู้วงก็บ่อยู่เนาะมันก็บ่รู้จัก
อ๋อ
มีแต่เท่านั้นเขาอยู่เขา
สาต้นปลายสาเหตุของ
เฮา
เล่นแลน
เงิน
ก็บ่ฮู้นำเด้อเพราะว่ามื้อนั้นเฮาผัด
อยู่เออ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่องานนั่นนั่นเด้
แต่บักมันเอาหรือบ่
แม่น
อยู่ว่า
เอาเฮาก็บ่ฮู้เนาะหากแต่เฮา
อืม
ก็ยังสิรู้จักกับน้องผู้วงอยู่หั้นนะว่าเงินเสียตอนใดหั้นนะเงินนี่นะมันกลางคืนบ่หรือว่ามันกลาง
เห็น
บ่อน
วันหั้นนะ
คนที่เอาเงินนี่เสียนี่
โดย
คนนอกนี่เป็นไปบ่ได้หรอก
บ่มีบ่รู้จักฮอดอันนั้นผู้ใหญ่
แม่
เนาะ
ผู้น้อยบ่จักคิดเบิ่ง
เพราะว่า
ว่าน้อง ผู้วงหั้นนอนอยู่
อ่าคนที่ฮู้ที่มาที่ไปเงินใน ในในห้องนอนในจุดใดมุมใดคนที่ฮู้ที่สุด
แม่น
อยู่ในวงนี่แหละแต่คนนอกเพิ่นบ่ฮู้ดอกเนาะแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าเป็นไผแค่นั้นแหละ
แม่น แม่นแม่นแม่น
แต่ข้อยก็ข้อยยังบ่ฮู้ได้
แม่น
เงินอย่างเราเข้าใจแต่เฮาก็ยังงง
อ้าวก็อือ
เอาสิเข้าใจในเจ้าหันกับหลาน้อยนั่นเมื่อพุ่น
อืมแม่น
จนเฒ่าเด็กจังได้มา
เออแล้วเงินเสียบ่ได้เนี่ย
เออแล้วเงินเสีย
แม่นแม่น
เออบ่เข้าใจเฮาเลยบอก
และตอนเช้ามาเลยสิเอาเงินนั่นไปแตกเข้าใจ
เออเอิ้นมาว่ามาหยังเฮาบ่ฮู้เออยังบ่
เอาเงินน่ะ
บอกเฮา
จักเฮา
ไปแตกซื้อใส่น้ำมันหลอกน้ำมันรถอยากไปเวียกไปการ
ผู้อยู่นำกันสองคนนี่อืม สิเอาเงินนั่นไปแตกแล้วแล่นเข้าไปใน
นี่นะ
แล่นเข้าไปในสิไปไขเอาเงินแต่กระแจอันแต่กระเป๋าน่ะมันไขก่อนแล้ว
มัน มันจิ มันขายก่อนแล้วนี่นะ
อ่าเขาไปจักมาเอิ้นมาหยังมาว่าหยังเฮาก็งงถามว่าดึงมามาเว้าว่าจักเขาบ่คุยแล้ว
อืม อันน่ะ เสียนี่ประมาณตอนตอนดึกเนาะ
ผู้บ่เข้าใจ
ก็สิแม่นคันบ่คันมันบ่เดึกแล้วก็แม่นตอนเช้าแต่เช้า
แม่นย้านแม่นอยู่
ของแนวนางอันนี้ผัดนอนนอนผัดนอนในติทางเข้าบ่อนนี้
ทางเข้ามุมตะหน้านี่
ทางเข้า
แม่น
เนาะ
ทางนี้เด้เบื้องนี้นะ
ทางเข้าเออทางเข้าห้องน้องธงนี้
โอ้
และบัดว่าประตูผัดไขเพิ่งเงิงเพิ่งเงิงน้อยๆเนาะน้อยๆเดียวหนึงนะ
อ่า
มันออกกันแต่ประตูน่ะมันบ่ได้ล็อกคักนะเฮาเบิ่งคักแล้วเบิ่งคักคือแนวใดเพราะว่าอันว่าสิง่ายง่ายมันก็ง่ายหมดเด็กน้อยๆง่ายก็ได้
เอา
บ่มันมันบ่ยากหรอกอันนี้น่ะเนาะเด็กน้อยๆงานมันก็พุดแล้วแหละอันนี้น่ะ
อือ อืม แม่น นั่นแหละบ่ได้ว่าบ่ได้ใส่ร้ายไผเบิดแต่ว่ามันมันมันเป็นด้วยความจริงนะในหั้นนั่นแหละความจริงคือว่าประตูน่ะมันบ่แน่น
อืม
เฮาก็งึดอยู่ในนั้น
เพราะฉะนั้นก็ หนึ่งมาก็เจ้าของบ้านเฮือนซาน เนาะประมาทเกินไป
แม่น
อันนี้ก็มาก่อนเพราะว่าหนึ่งมามันเคยเกิดขึ้นแล้ว
แม่น
อืม
ไป
นั่นนั่น
อืม
เฮาก็ยังคิด
เคยเกิดขึ้นมาเลย
อันตอนนางอันนี้เอิ้นว่าแม่ตู้มาไว้ในเงินอันนั้นบางนาวเฮาตั้งเจือกขึ้นมาอ้อแต่สมสารเป็นแท้เฮือนก็เฮือนอัดหมด
เออแม่น
มีแต่เด็กน้อยนั่นสาม
อือ
สี่คนนี้อืม
เห็นนางแหล่นะมาให้สิคอยว่าเอ้ยเอ้ยเงินเราเสียแล้วว่ะมันก็เอาไปแล้วว่ะ
อืม นั่นนั่นแล้วเฮาเฮาก็คือน้ำตาเฮาตกผึกๆแล้วโอ้ยแต่สิอีต้นเงินนำเท่านั้นก็ยังเอาเนาะ
เป็นตาอีต้นจ้ะว่าบัดเตินบัดว่าคุ้มให้นางละตี้น่ะโทรแซดหาอ้ายเพิ่นนั่นนี่นะอ้ายเพิ่นว่ายังนอนอยู่บ้านโคก
อืม เราเมื่อพุ่นแหละเมื่อบ้านพุ่นแหละเมื่อนั่นน่ะ
แม่น
แม่นเมื่อบ้านพุ่นจูนี่ก็เดึกจังได้มาฮอดฝนของ
อืม
ข้อยก็
ฝนตก
อืม
ช่วงเงินนางแหล่เสียนี่ข้อยก็บ่รู้อิหยังเลยข้อยก็มาแต่นอนข้อยก็เพลียเวียนนำเวียกนำงานเจ้าของเองแหน่ ข้อย
แม่น
เฮาว่าสิมาแต่เช้าบัดย้านตำรวจลัดแหน่เพราะมันรถบ่
ก็ได้ข้อยก็มานอน
อันนั้น แว่นแว่นแว่นหัก
ว้ายอย่าจับมันนะกับก้อยอันนี้มัน
คิดแล้วก็
อืม สรุปแล้วนี่ จักสิว่าจังใดเนาะเฮาก็มันจับบ่ได้
แม่น จับบ่ได้แล้วก็คนเฮาก็คือเบิ่ง
จักสิว่าจั่งใดบ่จักคือกัน
บ่แม่นว่าอันนั้นคันว่าคันว่าสิเห็นคนเขาก็บ่เห็นว่าปีนหันปีนนี่ก็ฮือ
บ่
ของนั่งของมอกอยู่หั่นเด้พ่อเฒ่าก็นั่งของมอก
มันมีกล้องติดยังว่าเนาะใส่เทิงรักเสาไฟฟ้าพุ่น
เออ แม่น สิตัวไผเอาก็บ่จักตู
คักอยู่ดอก
แม่น
ยองบางแล้วนะซื้อแล้วนะพอนะผู้รักผู้ใหญ่และเนาะขอจะขอกองจ้อนนี่แล้วนี่นะ
เออ
พอนะผู้รักผู้ใหญ่นี่แล้วนี่นะ
ห่วย
คันว่าสิเอากล้องวงจรมันก็บ่ย้านไปว่ะ
เออ อย่าสิเว้าว่ามันบ่ย้านเฮาเฮาเฮาใช้ด้วยด้วยด้วยโทรศัพท์เฮา
โอ้ยหาอยู่
บ่เฮามีเฮามีกล้องก็ในความปลอดภัยก็อีกแนว
นี่เฮาเบิ่ง อือ
ความ
แม่น
หนึง
ปลอดภัยก็อีกแนว
แม่น
เนาะบ่แม่นว่าประมาทดอก
หนึ่งแม่น
แม่นบ่ได้แม่นว่าประมาท
แม่น
อืม
อันนี้นะ
คิดแล้ว
แม่น
เฮาไว้ว่าเฮา
ก็
อืม
อยู่เตาถ่านเฮาก็ยังเห็นอยู่พี่
บ่แล้วคิดแล้วก็
แม่นนะว่า
เฮือนเฮือนอันนี้
อืม
มันเลยๆว่าซั่นซะลูกมัน
มันได้เลยจ้ะว่าย้าน
ไปเลยๆ
เลยๆ
เฮ็ดมือหัน
แม่น
อืม แต่ว่ารอบที่สองแล้วก็อันนี้เนาะ
ก็เลยๆแล้วตอนนั้นก็ของน้องธงเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
ของเธอเชียงใหม่เชียงใหม่หาย
คือนั่นแหละเพราะเฮาบ่อยากให้มันมันเกิดอีก
บ่หายเด้อมันมันใช้
แม่น
เนาะ
เอาเด้อบ่หายเด้อ
แม่น
เออมีแต่เอิ้นกันมามื้อนี้ก็มีแต่ว่าต่อไปก็ให้เบิ่งแยงช่วยกันเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
โดย
อ่าผิดหยังเด็กน้อยก็ผู้ใหญ่ก็บอก บอกเด็กน้อยที่เพิ่นบ่ฮู้บ่จักความ
โดย
เข้าไปมาออกสู่บ้านเฮือนซาน
โดย
ให้ถามผู้อยู่เฮือนก่อน
โดย
เนาะบ่ให้ย่างเข้าไปโล่งจังซั่นจังซี่
โดย โดย
โดย
เพราะฉะนั้นเครื่องของหายก็จังซี่แหละมันยาก
มันยากใช่ป่ะ
นี่สาธุอันนี้ถามน้องธงรถขับรถ
อืม มีแต่ถามก่อน
อะไรวะ
อยู่ก็ยังบ่ได้เข้า
เนาะ
หายได้บิดเด้อบิดเด้อสะโพกทำงานมึงเขาสนุก
อืม
อันนี้แหละมันมันเงึดอันนี้แหละเงึดที่ว่าอัน ของหั้นนะอยู่ในในเฮือนฮู้จักฮอดบ่อนไว้
ของอยู่ในเฮือนที่จริงก็คนนอกคนนอกก็
แม่น
ฮู้จักฮอดบ่อนไว้บ่เสียงเอ้ยฮู้จักเลยแบบนี้หั่นบ่ได้แม่นเจาะจงซอยไผเอาว่าพื้นเอาผู้เอาหั้นนะ
บ่ฮู้ดอกว่าจั่งใดก็ดี อา
สังพัดว่าฮู้จักเอาก็เอาแบบเก่าคือนางแหล่เว้านะ
อืม อืม
อืม
เปิดน้อยนึงเอาจกเอาแล้วก็หัดก็หัดบ่อนเก่าหัดคือเก่าเป็นป่องคือเก่าแปลงใส่มัน
อืม
แนวนั้นแหละคือแหล่เว้ากับแม่นความมันคือคือคือว่าผู้เก่าหั่นแหละ
ก็แม่นความนะ คิดว่าผู้เก่าหั้นแหละ
อืม
เอาแบบชนะแบบเก่าคือเก่าตัวนั้น
เออแบบเก่าหมด
แม่นเอาชนะแบบเก่า
แม่นบ่ทิศ
โดยน่าจะแม่นแล้วเพราะว่ามื้อนั้นก็ <laughs> เราก็บ่ได้อยู่นะ
เออเพิ่นบ่ได้อยู่แหละมีแต่ซุเฮานี่ขึ้นมาก่อน
แม่นแม่นละอันน้องธงบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืมบ่ได้อยู่มีแต่
มีแต่นางแหล่แล้วมาให้ใส่
นางแหล่กับน้องนี่นะนางแหล่กับน้องนี่
อืม
จุ่มหัวกันดิ้นโทรศัพท์อยู่แต่ในเฮือนน่ะเขาบ่ได้สนใจ
อืม
แต่จักไผไปไสพวกสามคนเขาก็บ่ฮู้
อืม
ของซุเฮาก็อยู่เฮือนพู้นหักเลียเบิ่งหักบ่มีคนที่สิปีนเขานี่ ถ้าปีนเขาก็เห็นโลดว่าผู้นั้นปีนผู้นี้ปีน
แม่น
ผู้เฒ่าของตัวเองนั่งอยู่แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสของเราย่างบ่ได้เราก็นั่งของมอกอยู่หั้นแหละแต่มาเฮือนนี่เรายังบ่ได้มา
นั่นแหละจะมาให้เขาจังว่าว่านางแหล่มาให้สิข้อยเขาจะว่าเอ้าเขากำลังสินอนว่ะสินอนเขาก็เพลียเรื่องเวียกเรื่องงานข้อยแหน่เขาก็ได้
เออ มาสวมมือค่ะ
เขาก็มานอนโอ้ยกำลังนอนจะหลับว่าคราวหนึ่งว่านางละตีไปเอิ้นว่า
อันนี้เฮาอืมแม่นความนั่นอยู่
นางละตีไปเอิ้นนะเอื้อยๆว่าเงินนางแหล่เสียเอ้าคือมาเป็นอีกแล้วรอบสองรอบสามนี่เนาะนี่แหละถูกมันถูกถูกนมาค่อยมั่มว่ะ
อ้าว
ทุกแรงซ้ำเนาะที่มันมีคุยเจ็บ
อืม นั่นแหละตัวเองก็ว่าบ่ถูกแน่
อืม
ภาษาเนาะมีแต่ว่า
โดย
ตามนั้นในบัดนี้ว่าบ่ให้เกิดแบบนี้อีกเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเฮา
โดย โดย
โดย
บ่อยากให้มันมีแบบนี้บ้านเพิ่นก็สร้างขึ้นซ่านให้แล้วมีแต่
เราบ่ได้
โดย
รักษาสามัคคีเบิ่งแยงช่วยกัน
ว่า
โดย
อืม
คือเพิ่นว่าบ่ให้เกิน
เนาะ
โดย
เฮาก็บ่รู้จักเรื่องนี้
เออ
เราก็บ่จักคือกันแหละอันนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> พวกที่เขาเฮ็ดให้
ไปไปมาสู่คือทางทิศบ่อยู่เฮือนบอกเพิ่นก็ได้ไปฝากเบิ่งเฮือนให้แหน่
อืม
เบิ่งเรือนให้แหน่เด้อว่า
เด้อ เออฝากบอกบ่ต้องอายอยู่
ว่าเบิ่งเฮือน
ฝากเบิ่งแหน่
นำกัน ไปไปผู้นี้ก็ฝากบอกแหน่
เบิ่งเฮือนให้แหน่แม่นไผอยู่
อ่า
แม่นไผเข้ามาว่าซั่นซะเนาะ
ให้บอกให้
จ้า
สิแล้วไปมาให้ชูน้ำกัน
อ่า ข้อยก็เบิ่งอยู่ได้แหละ
ภาษาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นนะสามีให้เบิ่งแยงช่วยกันเนาะ
โดย
อืม
เนาะที่จริงก็เจ้าก็นั่งอยู่หั้นนี่เนาะเราบ่
มันจับหลักฐานบ่ได้เฮ็ดจังได๋ซะ
อืม
เห็นไผเข้ามาเนาะ
อืม
อืม
โดย
งึดอันนี้งึดบ่หัวแตกหัวแตนเลยนะ
โดยโดยอ่ะบ่เงิดดอกมีตู้เว้ยเงิดลายอะไรก็มันน้อยมันสิระเบิด
บ่แม่นว่า ระเบิดอีหลีใดคิด
แม่นแม่นแม่น
โดยโดย
ได้อย่าบ่คิดเนาะอันที่ว่า
คือได้
อืม
ซุมเฮา
ไหมว่าไม่ว่าไม่ว่ากันว่าคันเอื้อยได้ออกไปอยู่เตาถ่าน เพราะว่าเบิ่งบัดของเอื้อยมันยังกลางปากเฮ็ดจังได๋ซะเอื้อยก็ยังบ่ได้มันยังบ่ไว้ใจแล้วของเอื้อยก็ดี
อืม
อะ
ก็เห็นสีชมพูหวานๆแมวนี่ให้กูเต็กแล้วเขาให้เขาไปตลอดแล้ว
ถ้าสิคุณเอาสีมันบ่
ห่วยบ่บ่ได้ได้ก็ยังก็ยังยามอยู่เฮือนก็ได้
ของเพิ่น
ภาษาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นเด้อเบิ่งแยงช่วยกันบัดนี้เนาะ
ยาม
การหั้นใดเฮ็ดจั่งใดมันเป็นมาแล้วเฮ็ดจั่งใดสิเอาคืนมันก็คืนบ่ได้
อืม เพราะว่าทั้งน้องๆเพิ่นกับผู้ปกครองผู้รับผู้ใหญ่กับบ่นี่มีแต่ผู้ใหญ่ก็ให้เป็นสุรับผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ให้เป็นผู้น้อยบ่แม่นว่าผู้ใหญ่เป็นเด็กน้อยบ่ได้เนาะเบิ่งแยงช่วยกัน
โดย
เนาะโดยโดยอ่ะสบายดีเนาะ โดยโดยอ่ะขอมุกขอบใจหลายๆเนาะที่มา อ่ามาพูดมาคุยนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืมเนาะไปมีแต่ว่าตามนั้นแหละบัดนี้ เฮาจับหลักฐานบ่ได้เด้มีแต่เบิ่งแยงช่วยกันนั่นแหละบัดนี้บ่ให้มันเป็นคือเก่าบัดนี้เนาะ อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะในการ อ่าสนทนาในการพูดคุยแต่ละครอบครัวมื้อนี้ก็ ก็แน่นอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮา จับคนที่เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเนาะก็มีแต่ว่านี่แหละ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย อ่ารอบที่สองแล้วพี่น้องเนาะทางบ้านทางที่ทงเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าทางน้องเพิ่นก็ยืนยันในน้องบ่ได้ตั้งแซงอ่าสร้างเรื่องสร้างหยังพี่น้องเอ้ยคือเกิดจากความเสียหายจริงๆเพราะว่าน้องเพิ่นนอนอีกคนละมุม แล้วประตูตัวนี้ก็เปิดออกมาแบบนี้เนาะ อืมฮะก็มีแต่ว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยรวมๆแล้วก็ คนที่ใกล้ชิดแน่นอนเนาะสำหรับทางบ่เชียงแต่ว่าทาง เอฟ ซี พี่น้องก็เบิ่งน้ำกันพี่น้องอันนี้บ่เชียงบ่ได้แบบว่าเจาะจงพี่น้องให้พิจารณาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ อืมนี่แหละพี่น้องคนที่ฮู้ที่สุดแล้วเพิ่นจังฮู้ที่มาที่ไปว่าเงินอยู่ไสและมุมใด เนาะ อืมนี่แหละพี่น้อง ที่บ่เชียงอยากมาเบิ่งน้ำกัน ให้พิจารณาเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เชียงสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะโดยถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องบ่เชียงต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเด้อพี่น้องเนาะโดยสำหรับนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะสบายดี